คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน มองเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ ปี 64 จ่าบุญถมจากไปอย่างสงบ รุ่งขึ้นปี 65 “เพิก ชุมแพก็ได้ลาลับไปอีกคน ตามด้วยผู้ใหญ่เสือในปี 66 ก่อนที่ผู้กองไชโยจะได้ออกเดินทางตามรุ่นพี่ทั้ง3ไปเมื่อใกล้จะหมดปี 2568 ส่วนเขาจะไปพบกันณที่แห่งหนใดนั้น ใครรู้ก็ช่วยบอกที ครับผมคนบ้าหนังไทย ก็อย่าได้ถือสาเพราะหลังทราบว่าคุณนาท ภูวนัย อดีตพระเอกชื่อดังระดับตำนานของวงการภาพยนตร์ไทย ได้จากไปอย่างสงบในวัย 79 ปี นอกจากได้แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้วายชนตรงนี้ ใจหนึ่งก็ให้ประวัติถึงหนังไทยเรื่องชุมแพ ผลงานการกำกับของจรัญ พรหมรังสีขึ้นมาดื้อๆ และให้เห็นภาพตัวละครของหนังเรื่องนี้แบบจดจำแทบทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นจ่าถมนิยมไถที่แสดงโดยเกชาเปลี่ยนวิถี ตัวพ่อดาวร้ายแห่งวงการ ผู้ใหญ่เสือ รับบทโดยมานพอัศวเทพ พระเอกตลอดกาล สมบัติเมทนีที่รับบท “เพิก ชุมแพ และนาถภูวนัยกับบทผู้กองไชโย ตำรวจผู้ตรงฉิน เนี่ยไม่ต้องพูดถึงฉากที่ดอนรับบทโดยลักษณ์อภิชาติ ต่อสู้กับภูน้ำพองที่รับบทโดยคุณดามดัสกร บนหลังคารถโดยสารที่กำลังเล่นอยู่จริง สมัยนั้นถือเป็นฉากเสี่ยงตายที่ตื่นเต้นระทึกใจของคนดูจนได้รับการกล่าวขานและเป็นฉากจำของหนังชุมแพมาจวบจนทุกวันนี้ ซึ่งหากนับปีนี้และปีหน้า 69 หนังเรื่องนี้จะมีอายุครบ 50 ปี ทั้งพระเอกทั้งผู้ร้ายต่างก็ล้มหายตายจากไปทีละคนทีละคน ส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็เห็นจะง่อมไปตามๆกัน อย่างไรก็ตามนาถภูวนัยก็หาใช่พระเอกระดับตำนานคนสุดท้ายที่มาลาจากโลกไป เพราะในรุ่นนี้เท่าที่กวาดสายตาเห็น ยังมีพระเอกจอมยียวนอดีตคุณกรุงศรีวิไลยืนโดดเด่อยู่อีกคน แม้จะเริ่มอ่อนล้าลงบ้างตามวัย แต่ยังเดินเหินอย่างกระฉับกระเฉงแข็งแรงดีอยู่ แต่จะพูดไปปีสองปีจากที่ได้พบหน้าเจอตา คุณนาถก็ไม่มีวี่แววหรือทีท่าถึงการเป็นคนป่วยให้เห็นแต่อย่างใด ยังดูเป็นปกติมีมาดเท่ๆของผู้กองไชโยหลงเหลือให้ได้เห็นอยู่ และนี่ก็คือบทสรุปของความเชื่อของผม ทุกคนล้วนต่างถูกกำหนดเอาไว้ ไม่มีบังเอิญ ไม่มีแคล้วคลาด ถึงเวลาเมื่อไหร่ เข็มนาฬิกาชีวิตก็หยุดลงเมื่อนั้นแล เอาละ คนที่ตายก็ต้องเอาไปฝัง คนที่ยังก็จงทำความดี โอ้ย มันบ่แน่ดอกนาย แล้วนั่นอ่านที่คุณอังคณานีรภัยจิต สมาชิกวุฒิสภาโพสต์กันแล้วใช่ไหม ยาวหน่อย แต่ก็ได้เข้าใจเจตนาและความรู้สึก โดยเฉพาะท่อนท้าย ดิฉันขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ที่ออกมาปกป้องห่วงใยดิฉันและครอบครัว รวมถึงคุณสุนัย นักปกป้องสิทธิมนุษยชน ดิฉันขอเรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่ทำให้ดิฉันและคุณสุนัยท้อถอยในการทำงานด้านสิทธิมนุษยชน แต่เป็นพลังผลักดันให้อุทิศตนทำงานมากขึ้น ดิฉันจะยังคงทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยเฉพาะเสรีภาพสื่อที่ดิฉันเชื่อมั่นว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสิทธิการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของประชาชน และการทำหน้าที่เป็นปากเสียงของประชาชน น่าเสียดายที่วันนี้เสียงของความเกลียดชังจากบรรดาอินฟูรวมถึงสื่อต่างๆที่พยายามบดขยี้คนทำงานด้านสิทธิมนุษยชนดังมาก จนทำให้ไม่มีใครได้ยินเสียงของดิฉันและคุณสุนัยที่ห่วงใยและปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมือง อย่างไรก็ดีดิฉันเชื่อมั่นว่าในที่สุดความจริงจะปรากฏและความเป็นธรรมจะกลับคืนมา สุดท้ายดิฉันขอเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงความขัดแย้งหรือสงคราม ไม่ใช่อานุภาพของอาวุธในการทำลายล้าง แต่คือการมองเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ของบุคคลทุกคน ก็นี่ไงที่คนเขาตั้งคำถาม ถ้ามองเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ของทุกคน การที่ทหารไทยต้องสูญเสียชีวิตและเสียขาไปจากการถูกกับระเบิดของฝ่ายกัมพูชาทำไมทั้งสองไม่เคยออกมาแสดงความคิดเห็นแต่อย่างใด คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน